แม่ผมไม่สบาย แม่ผมป่วยเป็นเบาหวานความดันหัวใจ แม่เป็นอย่างนี้มา 17 ปี แล้วเขาก็
อืม
กินยาวันละ 28 เม็ดอะครับ อย่างแม่ผมป่วยเป็นอย่างเงี้ย ผมก็ไม่รู้เลยว่าแม่ผมสุขภาพแย่แค่ไหน หรือว่าจริงๆเขาเป็นยังไงบ้าง แต่ช่วงนั้นอะพอดีผมถูกไล่ออกจากงาน คือคุณแม่เนี่ยเป็นผมว่าเป็นข้อสอบยากอะเพราะว่าภาวะเนื่องจากอายุการเจ็บป่วย ความสามารถของอวัยวะหรือร่างกายของเขามีปัญหา ผมว่ามันเป็นข้อสอบยากก็เลยโชคดีที่มีโอกาสผมมีโอกาสฟังพระดำรัสในหลวงเรื่องข้าวกล้องนะครับ อ๋อ ก็ จุดเริ่มต้นของกาบาเมทนี่คือมาจากคุณแม่ครับคุณแม่ผม ไม่สบาย แม่ผมป่วยเป็นเบาหวานความดันหัวใจ แม่เป็นอย่างนี้มา 17 ปี แล้วเขาก็
อืม
กินยาวันละ 28 เม็ดอะครับ
อืม
งั้นมื้อหนึ่งแม่ก็กินยาประมาณ
อืม
9 เม็ด 10 เม็ด กินยาแล้วก็กินยา 4 เม็ดแล้วก็กินน้ำแล้วก็กินอีก 5 เม็ดแล้วก็กินน้ำแค่ยาอย่างเดียวแม่ก็
อิ่มละ
อิ่มละ <laughs> กินข้าวจริงๆได้น้อยมากๆอ่ะ
อืม ใช่
แล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยหมายถึงว่าเมื่อก่อนผมไม่เคยเห็นแม่ใช้ชีวิตเนาะเมื่อก่อนผมทำงานประจำเนี่ยเราก็จะไปเยี่ยมแม่แบบกุมารทองไปให้พอ <laughs> ไปให้พ่อแม่พอเห็นหน้าให้พ่อแม่พอเห็นหน้าหน่อยแล้วก็แป๊บแป๊บแป๊บแล้วก็กลับละแบบ
แวบ
เออ
ไม่ได้อยู่ดูความเป็นจริง แต่ช่วงนั้นอ่ะพอดีผมถูกไล่ออกจากงานเนาะแต่ว่าก็โชคดี
ๆอืม
อืม
อย่างคือเขาก็ให้เงินผมติดตัวมาใช้ปีหนึ่งโดยที่ผมไม่ต้องทำงาน แล้วผมก็รู้สึกว่า มันคล้ายๆกับสตีฟจ็อบส์อ่ะเขาสตีฟจ็อบส์ถูกไล่ออกจาก Apple พอดีผมดูคลิปนั้น ก่อนที่ผมจะถูกไล่ออกจากงาน ผมก็จะรู้สึกว่าเอ้ยผมนี่เหมือนจะเหมือนสตีฟจ็อบส์เลย <laughs>
เออดีจัง
แล้วเราก็ออกจากงานแบบนี้เราก็ได้มีโอกาสไป ค้นหาตัวเองหรือว่า เรียนรู้อะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากทำอะไรที่เราทำเดิมๆผมก็เรียนรู้นู่นนี่นั่นแต่ว่า2 ปีแล้วผมไม่ได้เรื่องได้ราวเลยก็จนแม่พ่อแม่ผมก็บอกว่าเฮ้ยเองไม่ได้ไม่เข้าท่าละจะเกาะเมียกินเกาะพ่อเกาะแม่กินอย่างเงี้ย <laughs> มันไม่ดีอ่ะใช่ป่ะก็เลยไปช่วยพ่อแม่ทำสวนก็ได้เห็นสภาพความเป็นจริงแล้วก็การอยู่การกินของเขาซึ่งบางทีเราเป็นลูกเนี่ยเราก็ไม่ถึงว่าเราไปแวบๆแบบไม่ได้เห็นหรอกว่าความเป็นอยู่ที่แท้จริงของเขาอ่ะเป็นยังไงนะไปมาพ่อแม่เขาก็ดูแลเราดีเพราะเขามาแป๊บเดียวเราก็กลับละแต่ว่าพอเขาอยู่จริงๆเราเห็นสภาพความเป็นจริงของเขาเนี่ยบางทีแบบ
อืม
อย่างแม่ผมป่วยเป็นอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้เลยว่าแม่ผม เขาเรียกสุขภาพแย่แค่ไหนหรือว่าจริงๆเขาเป็นยังไงบ้าง ก็พอได้ไปอยู่เราก็ได้เห็นวิถีชีวิตอย่างนี้เราก็คิดว่าเอ๊ะทำยังไงจะให้แม่ได้มีสุขภาพดีขึ้น
อืม
ก็เลยโชคดีที่มีโอกาสผมมีโอกาสฟังพระดำรัสในหลวงเรื่องข้าวกล้องนะครับ
อ๋อ
ในหลวงบอกให้กินข้าวกล้องผมก็เริ่มจากการหาข้าวกล้องแบบนี้มาให้แม่กิน แต่ว่าพ่อกับแม่ก็กินไม่ได้มากหรอกเพราะว่าอย่างที่เรารู้คือ
ใช่
ข้าวกล้องมันกินยากใช่ป่ะเขาเนื่องจากกินยาเยอะกินอาหารได้น้อยแล้ว
กินยาก
ก็กินได้เหมือนกับเราพยายามเค้นให้เขากินเขาถึงจะกินแต่ว่าเขาเหมือนกับปฏิเสธไกลๆที่จะกินเพราะเขาก็คุ้นเคยแบบก็เลยต้อง
ข้าวขาว
เขาเคยข้าวขาวใช่ ก็เลยต้องคิดต่อยอดทำยังไงจะให้แม่ กิน ข้าวกล้องแบบพระดำรัสในหลวงได้ผมก็เรียนรู้ ในอินเทอร์เน็ตเกี่ยวกับข้าวกล้องนู่นนี่นั่นก็เจาะลึกไปเรื่อยๆแบบ
อืม
ผมเป็นวิศวกรเนาะเวลาคิดอะไรมันก็ต้องคิดแบบ
อ๋อ
ลงลึกในรายละเอียดเหมือนกับที่ถ้าเปิดแก้ปัญหาเนี่ยบางทีเราแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ย มันไม่จบอ่ะต้องรู้เหตุที่มานู่นนี่นั่น อันนี้กาบาเมทก็จะไม่ใช่องค์ความรู้แบบที่ในตำราแต่ว่าประสบการณ์การเป็นวิศวกรของผมหรือการแก้ปัญหา
เข้าใจ
ในลายผลิตต่างๆหรือแก้ปัญหาในโรงงานก็ด้วยประสบการณ์อย่างนั้นถูกเอาองค์ความรู้แบบนั้น มาคิดแล้วก็พัฒนาแล้วก็สร้างเป็นของเป็นอาหารที่จะให้แม่กินแม่ผมมากินยากเพราะว่าหนึ่งด้วยสภาพร่างกายของแม่คือเขาไม่มีฟันละ
อ๋อ
การเคี้ยวอาหารการบดขยี้จะได้น้อยมากเหมือนที่เราเคยได้ยิน
อืม ก็ลำบาก
ถ้าเคี้ยวอาหารเนี่ยให้เคี้ยวละเอียดละเอียดนะการย่อยการอะไรจะดีขึ้นแต่แม่เคี้ยวไม่ได้มากนักแล้วก็ เนื่องจากผมว่าเขามีภาวะของระบบย่อยอะไรที่ไม่ค่อยดีด้วยการดูดซึมการขับถ่ายเขามีปัญหาไปหมดการนอนหลับเขาก็มีปัญหาไปด้วยแล้วก็อารมณ์ก็เหมือนกับท้อแท้หรือว่าเขาเคยเป็นคน active แข็งแรงแต่ว่าด้วยสภาพร่างกายเขาเหมือนกับเขาเหี่ยวเขาเฉาอ่ะ ผมเปิดใจไอตัวชื่อกาบาเมทเนี่ยมาจากตัวสารกาบาเลยเป็นที่มาของชื่อแบรนด์ว่ากาบาเมท กาบานี่คือสารกาบา ซึ่งเป็นสารสื่อประสาทระหว่างสมอง
อืม
กับเซลล์ในร่างกายอย่างเงี้ยครับมันทำให้การสื่อสารของเซลล์สมองเนี่ยมีประสิทธิภาพ หนึ่งซองของกาบาเมทเล็กๆเนี่ยที่หนึ่งซองเล็กๆเนี่ยเท่ากับกินข้าวประมาณ50ถ้วยอะ
ค่ะ
ถ้าวันหนึ่งเราบริโภคกาบา2ซอง ก็เท่ากับกินข้าวประมาณ
ก็พอละ ร้อย
สารกาบาประมาณ เท่ากับกินข้าวเฉพาะตัวสารกาบาอย่างเดียวประมาณ100ถ้วย
อื
ซึ่งในความ
เป็นจริงเรากินไม่ได้หรอกวันละ100 ถ้วย
ยังไม่ได้ขนาดนั้นใช่แต่ประโยชน์ของการมีสารกาบาเยอะขนาดนั้นนะ concept คล้ายๆกับเราติด 4G ให้มือถือของเราเคยได้ยินไหมคนเราใช้ศักยภาพของสมอง
ไม่กี่
ประมาณ 3-5% จริงๆเท่านั้นเองแต่ที่เหลือของศักยภาพสมองเนี่ย
ค่ะ อืม
ไม่เคยถูกเอามาใช้เลยใช่เพราะว่า
นำมาใช้ใช่
ไม่สามารถสื่อสารได้แต่พอผมเห็นอย่างนี้ปุ๊บถ้าเราเพิ่มปริมาณการสื่อสารให้สมองกับเซลล์ในร่างกายแบบนี้ได้เนี่ย
อื ม
ก็จะเป็นเหมือนติด 4G ให้ระบบ
อืม
กลไกในร่างกายของเรา
อืม
ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพแล้วพอสมองฉลาดปุ๊บเนี่ยเขาฉลาดอยู่แล้วแล้วเขาสื่อสารกับระบบร่างกายได้เนี่ย การส่งข้อมูลการดูแลซ่อมแซมตัวเองก็จะเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ
อืม
นะเพราะว่าจริงๆแล้วผมเชื่อว่า ร่างกายของเราถูกสร้างแล้วก็ถูกออกแบบ มาเป็นอย่างดีแล้วก็อย่างปานีตแต่ต้นอยู่แล้วมันเรียบง่ายแต่มัน perfect เลย
ค่ะ
ฉะนั้นผมไม่มีข้อสงสัยในกลไกของร่างกายถ้าเปรียบเทียบเป็นรถเนี่ย ร่างกายของเราไม่ใช่รถซาเล้งอะผมว่ามันเป็นโรลส์รอยซ์อะ <laughs> มันมีความพิเศษแล้วก็เอกอุในตัว
ค่ะ
ของเราอยู่แล้วถ้าสารในกระปะในปริมาณที่เยอะขนาดนี้ไม่ใช่แค่ให้ร่างกายเชื่อมต่อกับสมองได้ยังสามารถเชื่อมต่อถึงจิตใจของเจ้าของได้ด้วยแล้วเมื่อร่างกายจิตใจ สมองเชื่อมต่อกันไปเนี่ย กลไกของร่างกายก็จะครบลูปของเขาอะถ้าเปรียบเป็นภาษาวิศวะผมจะเรียกว่า perfect combustion เลย การสันดาปที่สมบูรณ์เลย
อืม
เราก็สามารถดูแลซ่อมแซมตัวเองได้ผู้คนก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องไม่ป่วยตั้งแต่แรกใช่ผมว่าชีวิตคนเราเหมือนเรือชีวิตเนาะปั๊มน้ำก็เหมือนยา
ไม่ป่วย
ดูดความเสื่อมหรือความแก่หรือการเจ็บป่วยออกจากเรือชีวิตของเรา แต่ถ้า เราสามารถทำให้เรือชีวิตของเราไม่รั่วตั้งแต่แรกเราก็ไม่ต้อง
ต้องไม่ต้องหาตัวช่วย
ใช่ใช่
<laughs> ต้องดื่ม
จริงๆเขาควรจะเป็นอย่างนั้นตัวแล้วแล้วเราก็มีความสุขกับการดำเนินชีวิตโดยที่ไม่ต้องแก่หรือเสื่อมไปตามวัยเหมือนภาวะปกติตอนนี้แม่ผม75พ่อผม79แล้ว
โอ้
พ่อแม่ผมยังหาทุเรียนมาปลูกคิดว่าทุเรียนปลูกวันนี้จะกี่ปีถึงจะได้กินเนี่ยพ่อแม่ผมยังอารมณ์ชิลเขาปลูกแล้วเขาก็จะกินทุเรียนที่เขาปลูกอ่ะคือแล้วเขาก็ยังเก่งยังเถียงลูกได้
ขยัน
ก็ไปนะโรคเบาหวานความดันหัวใจอย่างเงี้ยมันเป็นเขาเรียกโรคต่อเนื่องเนาะก็ไปหาหมอตลอดจากที่เคยนัดเดือนละครั้งก็นัดเป็น2เดือนครั้ง3เดือนครั้งปัจจุบันก็4เดือนครั้งด้วยผลการตรวจวัดของเบาหวานความดันอะไรเขาปกติอยู่แล้ววัดเบิร์ดเขาก็ไม่เป็น ก็เหลือวันละ3เม็ด
จาก
เก้า
28เม็ด วันละ2ซองเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งหรือวันไหนที่เขาเหนื่อยเยอะเขาก็เพิ่มอีกซองหนึ่งแต่เรากินธัญพืชที่กำลังงอกเนี่ยมันจะเป็นจังหวะขอโทษนะครับเหมือนจังหวะที่ผู้ชายผู้หญิงมีอะไรกันปุ๊บเนี่ยอสุจิวิ่งเข้าไปในไข่ได้เนี่ยเขาจะเกิดการแบ่งเซลล์อย่างมหาศาลที่สุด
เช้าเย็น ซองหนึ่งใช่ อืม
ใช้คำว่ามหาศาลที่สุดเพื่อจะตั้งต้นชีวิตใหม่ให้ได้ ในจังหวะนี้มันจะมีพวกกรดอะมิโนเพปไทด์นู่นนี่นั่นที่เป็น
อืม
ชื่อภาษาอังกฤษยากๆเยอะมาก
อืม
แต่ถ้าสารอาหารบางสารอาหารก็เพิ่มขึ้นหลักสิบ บางสารอาหารก็เพิ่มขึ้นหลักร้อยแต่ถ้าโดยเฉลี่ยคิดง่ายๆแบบให้เข้าใจง่ายๆนะหมายถึง10ยกกำลัง24คือตัว10แล้วมี0 24ตัว
อืม
สารอาหารมันจะเป็นเขาเรียก compact nutrition compact แปลว่าเล็กนิดเดียวแต่สารอาหารเยอะมาก เพราะแม่ผมกินข้าวได้ไม่กี่คำ ข้าวแต่ละคำของแม่เนี่ยมันถึงความยั่งยืนของร่างกายเขาที่เขาจะสามารถสู้กับโรคภัยไข้เจ็บหรือสภาพร่างกายที่ต้องซ่อมแซม มันเลยต้องถูกคิดแบบนี้ตั้งแต่แรกไงคือคุณแม่เนี่ยเป็นผมว่าเป็นข้อสอบยากอ่ะเพราะว่าภาวะเนื่องจากอายุการเจ็บป่วยความสามารถของอวัยวะหรือร่างกายของเขามีปัญหา
ค่ะ ค่ะ
ผมว่ามันเป็นข้อสอบยากแล้ว
ค่ะ
เราทำข้อสอบยากให้แม่ได้แล้วแม่สุขภาพดีขึ้นได้เนี่ยส่วนอื่นที่เป็นข้อสอบง่ายอะผมว่ามัน
ค่ะ
อืม
นะผมจบวิศวกรรมการผลิตที่อเมริกา
อ๋อเหรอครับ
ใช่รัฐที่ผมอยู่เนี่ยรัฐยูทาห์เนี่ย
อืม
80% ของอาหารเสริมเนี่ยผลิตจากรัฐนี้
อืม
แต่ผมก็เห็นอย่างนึงคือเขาเอาพืชพันธุ์ธัญญาหารวัตถุดิบจากทั่วโลกเนี่ย ซึ่งรัฐเนี่ยเป็นรัฐที่เป็นทะเลทรายไม่มีอะไรเลย
อ๋อ
แล้วก็ไปผลิตเป็นอาหารเสริมแต่สุดท้ายเขากลับมาขายใครรู้ไหม
อืม
ขายคนที่ <laughs>
ขายคนที่ส่งวัตถุดิบให้
น่าเสียดายที่เราอยู่กับวัตถุดิบแท้ๆแล้วมองไม่เห็นตรงนั้นไปให้คนอื่นเขาสร้างมูลค่าแล้ว
อืม
แล้วก็กลับมาหาเรา
ก็ ใช่แล้วผมว่ามันเป็นเวลาที่เราต้องรู้จักตัวเราเองมากขึ้นรู้จักขนบธรรมเนียมประเพณีหรือวัฒนธรรมการใช้ชีวิตของปู่ย่าตายายแล้วก็เอาวิถีชีวิตการกินการอยู่ของเขาเนี่ยมาต่อยอดเป็นอะไรบางอย่างที่แก้ปัญหาให้กับผู้คนได้เพราะว่าปู่ย่าตายายเราไม่เคยสอนให้เราเป็นเบาหวานความดันหัวใจ
ค่ะ
มะเร็ง สูตร3นะฮะสูตรแรกเนี่ยจะเป็นข้าวพอกงอก9ชนิด แต่ 9ชนิดของข้าวเนี่ยก็ปลูกจากข้าวดินที่ต่างแหล่งต่างที่ดินแต่ละที่ก็จะมีสารอาหารที่ไม่เหมือนกันข้าวแต่ละพันธุ์ก็จะมีสารอาหารไม่เหมือนกัน
อืม อืม
แล้วมันข้าวของเราไม่ใช่ข้าวแบบปกติเป็นข้าวที่เขาเรียกข้าวที่ชาวนากราบชาวนาไหว้ ชาวนาบูชา มันจะมีพลัง เป็นยาอย่างเงี้ย
ค่ะ
มาตั้งแต่โบราณโบราณละดีมาตั้งแต่ต้นเขากราบเขาไหว้เขาบูชามาแต่ต้นแล้วเราเอามาทำเพื่อบูชาคุณพ่อแม่เรามันก็จะผลของการทานมันก็จะฟ้องในตัวของเขาเองอยู่แล้วอะฮะ สูตร2จากสูตรแรกข้าว9ชนิด สูตร2ก็บวกถั่วพองอกอีก9ชนิด ถั่วก็จะมีพวกโปรตีนต่างๆแล้วก็ผู้หญิงเองเนี่ยพอวัยทองแล้วเนี่ย
อืม ค่ะใช่
ฮอร์โมนต่างๆมันจะไม่สมดุล
อืม
เหมือนเมื่อก่อนละก็จะได้ชดเชยฮอร์โมนเอสโตรเจนนู่นนี่นั่นคือผู้หญิงกับความสวยมันจะแยกกันไม่ได้
อ๋อ
คือถ้าผู้หญิงเอาความสวยของเขาไปมันห่อเหี่ยว
ค่ะ
แต่ถ้าเผื่อเขาทำให้เขาสวยเขาดูตัวเองได้ในกระจกได้นานขึ้น ยิ้มให้กับตัวเองในกระจกได้ลูบเนื้อลูบตัวแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาแบบเขามีความสุขอะผู้หญิงก็จะ สดใสอะ ผมก็เลยต่อยอดมาเป็นงาพอกงอกอีก3ชนิด แล้วก็ flaxseed ข้าวฟ่างข้าวโพด
อืม อืม
เพราะว่าร่างกายอะจริงๆเราก็ต้องการพวกไขมันด้วย ก็เป็นไขมันดี เพราะสุดท้ายเราถึงได้ตกผลึกว่าอาหารนะมันต้องครบ5หมู่นะ ถ้าไม่ครบ5หมู่อะการสันดาปของอาหารจะไม่สมบูรณ์
อืม
พวงมาลัยจากลูกคือความสุขของพ่อแม่ให้แก่ แทนรักแทนความใส่ใจและค่า ลูกขอบคุณที่ดูแลลูกมา ลูกขอโทษไม่มีช่อพักกา มาเรียงร้อย พวงมาลัยจากลูกคือความสุขของพ่อแม่ แทนรักแทนความใส่ใจและค่า ลูกขอบคุณที่ดูแลลูกมา ลูกขอโทษไม่มีช่อพักกา มาเรียงร้อยใช้ความรักทอเติมเต็มสุขให้แทน